สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะต่ายมาแชร์ไอเดียการย่างกุ้งนะคะเนี่ยค่ะ กุ้งเผานั่นเองค่ะ ถามมาจากร้านที่ขายกุ้งแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้ใช้ไฟแรงค่ะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวให้ดูไฟก่อนแป๊บนึงนะคะลี่นี่ให้ดูไฟก่อนนะคะ ใช้ไฟแรงค่ะ แล้วเราก็หมั่นพลิกเอานะคะ พลิกบ่อยๆค่ะทำไมถึงต้องใช้ไฟแรงนะคะ พี่ที่ร้านขายกุ้งบอกว่าเนื้อเขาจะได้ไม่ติดกับเปลือกกุ้งนั่นเองค่ะ ถ้าเราใช้ไฟอ่อนนะคะ เนื้อเขาจะติดกับเปลือกกุ้งค่ะ เนี่ยค่ะ ต้องขยันพลิกนะคะ พลิกบ่อยๆค่ะ เราก็ต้องเปิดดูบ่อยๆนะ
ตัวหนึ่งได้แล้วยัง
อ่า
ปั๊บ ได้แล้วเนาะ
เอาไฟออกก้อนหนึ่งไหมแรงไป
ยังยัง
ยังพลิก
อืมหมั่นพลิกเอา หมั่นพลิกเอา นี่ จะได้แล้วนะคะ
มันแรงไปอ่ะเอาออกก้อนหนึ่งไป
อ่า ยกสูงขึ้นหน่อย ได้ยังคะ
ยัง
ชิ้นนี้เหรอ
นี่ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ เอาออกมาเลยค่ะ
อันนี้พลิกอันนี้ก่อน
อ่า
ได้หมดแล้วได้หมด
ค่ะ
ได้หมดแล้ว
มาเลย
อันนี้ยัง
ตัวนี้ยัง
ค่ะ
ตัวนี้ได้
โอเค
เลือดสด
อันนี้ยัง
นิดหน่อยอีกนิดนึง
อันนี้ไหม้เต็มที่ละ
ไม่ต้องเอาออกเพราะปลาหมึกมันไฟอ่อนหน่อย
ได้ยังคะ อีกสองตัวขยับมาก็ได้
ยังยังยัง
ขนไหม้หมดแล้ว
<laughs>
นี่ปลาหมึกมาตรงนี้
ไม่แย่
อ้าว นี่ค่ะ
เอาอันนี้ออก
เสร็จแล้วนะคะ กุ้งเผาของเราค่ะ เป็นยังไงคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ
ปีปลา